อารมณ์ของบรรพบุรุษเนี่ยให้คงอยู่ได้ จนถึงสมาคมแต้จิ๋ววันนี้ท่านก็มากับเราด้วยจะมาทุกครั้ง
เด็กหญิงธัญรัตน์ พันโพธค่ะน้องไมค์ค่ะร้านนี้ ค่ะลูกหลานใครปรบมือให้กำลังใจได้นะคะ ต่อไปค่ะหมายเลขสิบเอ็ดค่ะเด็กหญิงการวี ต่อไปหมายเลขสิบสามน้องกิฟต์ค่ะโรงเรียนบ้านขยงส่งเข้าประกวด เลขสิบห้าค่ะเด็กหญิงดารณีชัยยา น้องเอมมี่ค่ะโรงเรียน ต่อไปค่ะหมายเลขสิบหกไหมคะคุณสุริพันธ์ หมายเลขยี่ ชนตันหนึ่งมะลิค่ะ นาแสงจักรคำค่ะ หกค่ะเด็กหญิงกฎชวันขยันสำรวจค่ะ น้องลูกตาลค่ะโรงเรียนเทศบาลสามส่งเข้าประกวดค่ะค่ะ เด็กหญิงดาวสาสาขัตติยะน้องเอนจี้ค่ะโรงเรียนรังผึ้งส่งเข้าประกวดค่ะ รานามเมืองไหมคะ น้องข้าวหอม
เรานะครับอ่าทั้งหมดกำลังหัน The Voice
ห้า เฮ้ย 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 ฮุส เฮ้ย ฮุส เซเบอร์เซเลกิห้า มา เชล เยบชากิห้า เฮ้ยฮุส ยศ
스프레이 한 통 다 쓰고 가죽 바지 가죽 재킷.
迎春花开遍，良辰美景乐无边。张灯结彩，祝贺万事皆如愿。三阳开泰，好运跟着来。三阳开泰，人人乐开怀。新年充满新希望，齐心共造幸福来。对对春联添喜气，普天同庆幸福年。三阳开泰好景象，国泰民安太平。岁岁平安福满门，人人同期望，生财运财满家园。三阳开泰，新年充满新希望，齐心共造幸福来。迎春花开遍，良辰美景乐无边，张灯又结彩，祝贺万事皆如。